สอนนับแต้มแบดมินตันนะคะ ตอนนี้เราเล่นคู่นะคะ เล่นเดี่ยวก็นับแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ต้องจำว่าใครเสิร์ฟไง แต่เราเล่นคู่นะคะ เราก็ต้องจำว่าใครเสิร์ฟเนาะ ฝั่งเราหรือว่าฝั่งนู้นเสิร์ฟก่อนก็ได้นะคะ โดยทั่วไปเขาก็จะให้คนที่แบบสวยที่สุดนะคะเสิร์ฟเนาะ เริ่มเสิร์ฟโดยการยืนฝั่งขวานะคะ เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยเป็นคะแนนเลขคู่นะ เสิร์ฟทะแยงไปฝั่งนู้นนะคะ เสิร์ฟลงในกรอบเส้นข้างเอาเส้นนอกเส้นหลังเอาเส้นในนะคะ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยฝั่งเราตีเสียนะคะ ฝั่งโน้นเลยได้แต้มนะ ขึ้นนำเป็น 1-0 ฝั่งโน้นก็ต้องเสิร์ฟฝั่งซ้ายของเขานะคะ เพราะว่าคะแนนเป็นเลขคี่นะ ส่วนฝั่งเราคนที่ไม่ได้เสิร์ฟเมื่อกี้ก็จะต้องเป็นฝ่ายรับนะคะ ก็คือเสื้อขาวนั่นเองนะคะ ฝั่งโน้นได้แต้มนะคะ คนที่เสิร์ฟเมื่อกี้นะคะ ก็จะขยับมาเป็นฝั่งขวานะ ขวาของฝั่งโน้นนะเสิร์ฟ 2-0 คนรับเสิร์ฟฝั่งเราก็จะเป็นเสื้อแดงนะคะ คือเสื้อแดงเสื้อขาวเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะคะ ตำแหน่งการยืนมันก็จะเปลี่ยนไปตามคะแนนนะ เวลาเราเสิร์ฟได้แล้วเราก็แบบย้ายฝั่งเสิร์ฟไปนะคะ ตอนนี้คะแนนเราตามมาเป็น 1-2 นะคะ เวลาขานคะแนนก็ขานฝั่งที่ได้เสิร์ฟก่อนนะคะ 1-2 เล่นไปนะคะ ออก ตอนนี้คะแนนตามมาเป็น 2 เท่านะคะ คนที่เสิร์ฟได้แต้มเมื่อกี้นะคะ เสื้อขาวก็จะย้ายฝั่งไปเสิร์ฟฝั่งขวานะคะ เป็นฝั่งของเลขคู่นะ เสิร์ฟแล้วทีมได้คะแนนก็คือเสิร์ฟต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดยการเปลี่ยนฝั่งเนาะ การเล่นคู่นะคะมันก็ต้องจำนิดนึงนะว่า เอ้ย เมื่อกี้ใครเสิร์ฟแล้วยืนอยู่ฝั่งไหนนะคะฝั่งโน้นตีมานะคะ ลงพอดีนะคะ ได้แต้ม ตอนนี้สกอร์จะเป็น 3-2 เมื่อกี้ฝั่งโน้นเสื้อดำเสิร์ฟตอนสกอร์ 2-2 แล้ว ตอนนี้เสื้อม่วงนะคะ ก็ต้องมาเสิร์ฟตอนสกอร์ 3-2 นะคะ เสิร์ฟติดเน็ตเฉย ฝั่งโน้นได้เสิร์ฟแต่เสียแต้มนะคะ ฝั่งเราก็เลยได้เสิร์ฟนะคะ พร้อมเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นเสื้อแดงที่สกอร์ 3-3 นะคะ ฝั่งเสื้อแดงเสิร์ฟแล้วได้แต้มอยู่นะคะ ก็เสิร์ฟต่อไปเรื่อยๆนะคะ เสื้อแดงแค่เปลี่ยนฝั่งนะคะ ตอนนี้มาเสิร์ฟเป็นฝั่งเลขคู่นะคะ คะแนนอยู่ที่ 4-3 คนรับเสิร์ฟฝั่งโน้นก็เป็นเสื้อดำนะคะ ที่เขาเสิร์ฟตอนที่ได้ 2 คะแนนอะจำได้ไหม ในระหว่างเล่นนะคะ ก็จะสามารถวิ่งวนยังไงก็ได้เลยนะคะ แล้วก็กลับมาประจำตำแหน่งตอนจะเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้ฝั่งเราได้แต้มอีกแล้วนะคะ มาเป็นที่คะแนน 5-3 เสื้อแดงก็เสิร์ฟต่อนะคะ คนเสิร์ฟกับคนรับเสิร์ฟนะคะ ต้องยืนอยู่ในกรอบที่กำหนดนะคะ ส่วนเพื่อนของคนเสิร์ฟกับคนรับเสิร์ฟเนี่ยยืนตรงไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้ฝั่งเราได้แต้มอีกแล้วนะคะ สกอร์อยู่ที่ 6-3 นะคะ เสื้อแดงเสิร์ฟฝั่งขวาเลขคู่ 6-3 อ้าวได้แต้มอีกแล้วนะ ได้แต้มทำไงคะ ก็ย้ายฝั่งเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้คะแนนก็เป็น 7-3 นะ เสื้อแดงก็มายืนเสิร์ฟฝั่งทางซ้ายนะ ทะแยงไปฝั่งคอร์ตนู้นทางขวานะคะ ให้เสื้อม่วงรับ คนที่เป็นฝ่ายรอรับลูกนะคะ ก็จะต้องยืนนิ่งๆนะคะ จนกว่าลูกจะออกจากไม้นะถึงจะขยับตัวได้นะคะอ้าวทีนี้ฝั่งเราเสียบ้างนะ ตอนนี้คะแนน 4-7 นะคะ คนที่ยืนฝั่งขวานะคะ ขวาของฝั่งโน้นนะ หันหน้าเข้าเน็ตนะคะ ก็คือเสื้อดำจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟมาให้เสื้อขาวฝั่งเรานะคะ จะเสิร์ฟสูงเสิร์ฟต่ำยังไงก็ได้นะคะ ขอแค่มันลงอยู่ในกรอบก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะคะ ตอนนี้ฝั่งเราได้แต้มอีกแล้วนะคะ คะแนนมาเป็น 8-4 เมื่อกี้เสื้อแดงเสิร์ฟตรงคะแนนฝั่งซ้ายคะแนน 7 ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เสื้อขาวนะเสิร์ฟตรงคะแนน 8 นะ ก็ต้องอยู่ฝั่งขวาเนาะ เล่นไป ปั๊บฝั่งเราได้แต้มอีกนะคะเสื้อขาวเสิร์ฟต่อที่คะแนน 9-4 นะคะเสิร์ฟฝั่งซ้ายทะแยงไปเสื้อแดงนะเป็นคู่ของคนเสิร์ฟยืนตรงไหนก็ได้นะถ้าเกิดว่ารู้ว่าเพื่อนจะเสิร์ฟสูงอยู่แล้วก็ยืนซ้ายขวาไปเลยก็ได้นะคะป๊าบนี่ตบเข้ากลางนะคะฝั่งโน้นก็ตามมาเป็น 5-9 5 ก็เป็นเลขคี่นะคะเสิร์ฟฝั่งอะไรคะฝั่งซ้ายนะซ้ายของฝั่งโน้นนะหันหน้าเข้าเน็ต 5-9 เอาเสิร์ฟไปนะ ป๊าบออกนะคะลูกนี้ ฝั่งเราก็จะได้คะแนน 15 10 ก็เป็นเลขคู่นะคะเสิร์ฟฝั่งขวาโดยเสื้อแดงนะคะเสิร์ฟทะแยงไปฝั่งโน้นให้เสื้อดำเป็นฝ่ายรับนะคะที่จริงเสื้อขาวตีโด่งไปนะคะเสื้อแดงต้องถอยมายืนแยกแล้วนะคะแต่ว่าแบบสับสนไงแถมยังหันหลังไปดูอีกนะคะว่าคนข้างหลังจะเล่นอะไรนะไม่ควรทำนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฝั่งโน้นได้6คะแนนนะคะเสิร์ฟทะแยงมาให้เรานะคะ ป๊าบปรากฏว่าเสิร์ฟผิดคอร์ตนะคะทำท่าตีแต่ไม่โดนเหมือนวอลเล่เลยนะคะตอนนี้ฝั่งเราก็เลยคะแนน 11-6 นะคะ ก็เสิร์ฟฝั่งซ้ายไปเนาะโดยเสื้อขาวนะคะ ได้แต้มอีกแล้วนะคะตอนนี้คะแนนเป็น 12-6 นะคะเสื้อขาวก็เสิร์ฟต่อที่ฝั่งขวานะคะคนเสิร์ฟคนรับนะคะก็ต้องยืนเสิร์ฟในกรอบนะคะเส้นหลังเอาเส้นในนะแล้วก็เส้นข้างเอาเส้นนอกนะคะทั้งตอนยืนเสิร์ฟรับเสิร์ฟนะแล้วก็ลูกลงด้วยนะให้อยู่ในกรอบนั้นนะคะฝั่งเราได้แต้มอีกแล้วนะคะเสื้อขาวก็เปลี่ยนฝั่งนะคะมาเสิร์ฟต่อที่ฝั่งซ้าย 13-6 เสิร์ฟทะแยงไปนะคะ ฝั่งเราได้แต้มอีกนะคะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 14-6 นะคะเสื้อขาวก็เสิร์ฟต่อนะคะที่ฝั่งขวา เสิร์ฟสูงไปนะคะฝั่งโน้นบุกฟันมาโอ้โหสวยมากนะคะคะแนนฝั่งโน้นก็ตามมาเป็น 7-14 นะคะ7ก็เป็นเลขคี่นะคะเสื้อม่วงก็จะเป็นคนเสิร์ฟที่ฝั่งซ้ายของฝั่งโน้นให้เสื้อแดงนะคะฝั่งโน้นตบมาสวยมากนะคะได้แต้ม เสื้อม่วงก็จะเสิร์ฟต่อนะคะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 8-14 เนี่ยก็เปลี่ยนฝั่งนะคะไปเสิร์ฟฝั่งเลขคู่ก็คือฝั่งขวา ฝั่งเราเสื้อขาวรับเสิร์ฟสวยมากนะคะตอนนี้คะแนนก็กลับมาเป็น 15-8 เราก็จะขานคะแนนของฝั่งที่ได้เสิร์ฟก่อนนะคะ 15-8 ป๊าบปรากฏว่าเสิร์ฟสั้นนะคะฝั่งโน้นก็เลยได้คะแนนนะคะเป็น 9-15 ฝั่งโน้นก็เสิร์ฟมาโดยเสื้อดำนะคะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนฝ่ายเสิร์ฟนะคะฝั่งเราฝั่งโน้นไงนะมันก็จะเปลี่ยนคนเสิร์ฟไปด้วยนะคะจำได้ไหมเมื่อกี้เสื้อแดงนะคะเสิร์ฟสั้นไปนะตอนนี้ฝั่งเรานะคะได้คะแนน 16-9 ก็จะเปลี่ยนมาเสิร์ฟโดยเสื้อขาวนะคะที่ฝั่งขวาฝั่งเลขคู่นะคะ 16-9 ฝั่งโน้นตีมาได้แต้มนะคะตามมาเป็น 10-16 นะคะก็จะเสิร์ฟโดยเสื้อม่วงนะคะ แล้วบางทีในสนามก็จะงงๆนะคะเอ๊ะเมื่อกี้ใครเสิร์ฟเธอยืนตรงไหนฉันยืนตรงไหนนะคะอันนี้ก็ต้องช่วยกันจำนะคะบางทีเล่นไปเล่นไปเนาะก็แบบจำไม่ได้นะคะว่าเอ้ยเมื่อกี้ใครเสิร์ฟใครยืนตรงไหนอะไรแบบนี้นะก็เอาใหม่อะไรเงี้ย บางทีก็ยืนผิดกันบ้างนะ ลูกเมื่อกี้ฝั่งเราได้แต้มนะคะ ตอนนี้เราก็จะเสิร์ฟที่สกอร์ 17-10 นะคะ โดยเสื้อแดง เล่นคู่นะคะ ถ้าคนหน้าเห็นวิธีลูกโด่งออกไปนะ คนหลังตีโด่งก็คือถอยมายืนแยกเลยถ้าเพื่อนเราเอาลูกลงนะคะ
แต่นะคะ
เราเข้าหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้ฝั่งเราได้แต้มอีกแล้วนะคะ เป็น 18-10 นะคะ เสื้อแดงก็จะเสิร์ฟต่อนะคะ ตอนนี้งงๆนะคะ ย้ายฝั่งย้ายฝั่งไปฝั่งขวานะคะ บางทีนะคะ เล่นก็ต้องเล่นนะคะ แต้มก็ต้องนับนะ แต่การนับแต้มเนี่ยดีมากเลยนะ มันทำให้เรารู้ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วเราจะแบบเล่นได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ฝั่งเรานะ 19-10 มาจะเสิร์ฟยาวนะคะ เพราะว่ารู้ว่านำห่างนะคะ อยากให้อีกฝั่งหนึ่งตบมาบ้างอะไรแบบนี้นะ <laughs> นั่นไง สมใจอยากนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคะแนนตามมาเป็น 11-19 ฝั่งโน้นก็เสิร์ฟฝั่งซ้ายนะคะ ของฝั่งโน้นนะหันหน้าเข้าเน็ตโดยเสื้อดำนะคะ เสิร์ฟมาให้เรานะคะ เรารู้ว่าเรานำห่างนะคะ เราก็แบบเอ้ยเล่นๆน่ะ เราไม่บุกนะคะ ฝั่งโน้นรับพลาดนะคะ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ 20-11 นะคะ ถ้าได้อีกแต้มหนึ่งฝั่งเราก็ชนะเลยนะคะ เสิร์ฟโดยเสื้อขาวนะคะ ฝั่งขวาฝั่งเลขคู่ 20-11 ปั๊บ นี่ค่ะ <laughs> ฝั่งโน้นยังไม่ตายนะ ก็ตามมาที่ 12-20 เสิร์ฟโดยเสื้อม่วงทะแยงมุมมาให้เสื้อขาวนะคะ เรียบร้อยนะคะ ฝั่งโน้นตีออกไปนะคะ ฝั่งเราชนะไปที่คะแนน 21-12 เป็นไงบ้างคะ ใครดูจบมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจการนับคะแนนแบดมินตันมากขึ้นนะ